สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง koikoi chosenbrand นะคะ ช่องของเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับกระเป๋า Chanel เอาใบที่รู้สึกว่าคุ้มค่าน่าตามน่ารักเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะรีวิวว่าใส่อะไรได้บ้างสะพายแล้วเป็นยังไงนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบในกระเป๋า Chanel รู้สึกว่ากำลังหาข้อมูลกำลังจะตัดสินใจซื้อสักใบอยู่นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามก้อยด้วยนะคะ เพราะว่าจะพยายามเอาใบน่ารักน่ารักมารีวิวอย่างสม่ำเสมอเลย อย่างวันนี้เนี่ยก็มาด้วยน้องจิ๋วนะคะเอ่อเป็นคอลเลกชัน ยี่สิบเอ็ด เอ นะคะ ใบนี้เนี่ยก็คือเป็นใบที่หายากมากนะคะเอ่ออันนี้จะอยู่ในช่วงของ Métiers dart สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นคอลเลกชันที่ก้อยรอนานมากนะ คือไปตั้งแต่ห้างเปิด สิบ โมงเนี่ย แต่ว่ากว่าจะได้เข้าช็อปเนี่ยคือ สี่ โมงเย็นนะคะ แล้วก็ใบเนี้ยก็ไม่ได้มาจากช็อปไทยนะคะ เพราะว่าเขามีไว้โชว์ไม่ได้มีไว้ขายนะ คือถ้าแฟนๆที่แบบติดตาม Chanel จะรู้เลยว่าใบเนี้ยเป็นใบที่แบบหายากมากจริงๆ เอ่ออธิบายให้ฟังก่อนว่า Métiers dart Collection คือมันจะเป็นคอลเลกชันของงานศิลปะพื้นบ้านของชาวฝรั่งเศสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอลเลกชันเนี้ยเขาจะเน้นแบบงานคุณภาพ แล้วก็มีความประดิษฐ์ประดอยมีเรื่องราวนะคะ อย่างเช่นใบเนี้ยเขาก็จะพิเศษตรงที่เป็น top handle แบบนี้ ซึ่งแบบไม่มีดีไซน์แบบนี้มาก่อนเลย อันนี้เป็นครั้งแรกที่เป็น top handle ทรงนี้นะคะ แล้วก็สายเขาเนี่ยก็ทำได้แบบคือมันปรับได้เนี่ยมันมันทำเป็นแบบสายเดี่ยวสายคู่ก็ได้นะคะ แล้วก็อะไหล่จะเป็นทองวินเทจเป็นทองด้านนะคะ แล้วก็เป็น ซี ซี Turn Lock ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เอส แอล จี คือ Small Leather Goods เครื่องหนังชิ้นเล็กเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำ ซี ซี Turn Lock นะ ปกติ ซี ซี Turn Lock มันจะมีแต่ใบใหญ่ เพราะฉะนั้นใบไหนที่แบบเป็นเครื่องหนังชิ้นเล็กแล้ว ซี ซี Turn Lock เนี่ยก็แนะนำว่าควรตำควรเก็บไว้เลยนะคะ เพราะว่ามันพรีเมียมมากๆไซส์ของเขานะคะ ตรงนี้หน้ากว้างจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เซนนะคะ แล้วความสูงก้อยวัดเฉพาะสูงที่แบบใช้งานได้จริงนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ด เซน แล้วก็ความหนาจะอยู่ที่ประมาณ สาม เซนนะคะ คือไซส์เขาอ่ะก็คือเทียบได้เท่ากับ card holder แหละเนี่ยประมาณเนี้ย แต่มันยังใส่อย่างอื่นได้อยู่ เพราะว่าเขามีความหนานะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ด้านในเนี่ยก็เป็นช่องเล็กๆนะคะ แล้วก็ made in France เห็นไหมปกติแล้วอ่ะเครื่องหนังชิ้นเล็กจะ made in Italy นะคะ แต่อันนี้ made in France คือพิเศษมากๆ แล้วก็มีช่องไว้ใส่เงินใส่การ์ดได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เอ่ออยู่ตรงนิ้วชี้ก้อยนะคะ จะเป็นลิ้นหนังเอาไว้ ป้องกันสติกเกอร์ holo ทำให้สติกเกอร์ holo ไม่หลุดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะใส่ให้ดูอย่างเช่น สมมติว่าเราพกการ์ดนะคะ เป็นบัตรเครดิตเนี่ยหนึ่งใบอ่ะเสียบลงไปในช่องนี้ได้ เราพกเงินนะคะ เป็นแบงค์พัน สามารถใส่ลงไปในช่อง card holder ช่องนี้ได้เลยนะคะทำให้เรามีช่องเหลือๆไว้ใส่อย่างเช่นลิปสติกนะคะ ใส่ในช่องว่างๆได้เลยกุญแจรถนะคะ ก็ใส่ได้เนี่ยแล้วก็ปิด คือหนังรุ่นนี้เขาจะเป็นหนังที่มีความหนาแล้วก็ยืดหยุ่นแล้วก็นุ่มมือนะคะ คือทนมากๆเลยเนี่ย อันนี้คือจุของที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วนะคะ ก็แบบเบาๆ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเสียทรงแต่อย่างใด แต่แค่ว่าเราจะต้องเลือกนิดนึงว่าเราจะเอาอะไรใส่ในกระเป๋าจิ๋วใบน้อยของเรานะคะ คือก้อยมองว่ามันยังเป็นกระเป๋าจิ๋วที่ใช้งานได้จริงอยู่นะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบใส่ AirPods เนี่ยก็ใส่ได้นะคะ ความสูงมันก็ประมาณ AirPods แหละ แล้วเราก็ปิดก็ไม่ได้มีปัญหา อืม นี่ก็ปิดได้ ถ้าจะใส่การ์ดทั้งหมดเลยก็ใส่ได้นะคะ ในช่องเนี้ยก็คือเต็มที่เลยอ่ะ เพราะว่ามัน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 มีที่โล่งๆให้นะคะเอ่อเดี๋ยวจะสะพายให้เพื่อนๆดูว่าแบบมันมันชิคมาก item เนี้ยมันมันเหมือนเป็นตัว accessory ในการแบบตกแต่ง complete look ของเราเลย เนี่ย ถ้าแบบ cross body นะคะ อืม วันนี้แต่งตัวมาในธีมแบบต้อนรับตรุษจีนนะ ก็เป็นโทนแดงราสเบอร์รี่ แล้วก็กระเป๋าสะพายข้างก็เป็นสีราสเบอร์รี่ ให้เข้ากับช่วงตรุษจีนรับทรัพย์นะคะ เนี่ยคือน่ารักมาก นี่ขนาดเราแต่งตัวแบบชิลๆนะ แต่ว่าพอใส่สะพายตัวนี้ปุ๊บก็คือดูมีอะไรเลย แล้วก็ถ้าสมมติว่าทำเป็นสร้อยคอเนี่ยก็เก๋มากนะคะ น่ารัก อืม เก๋ๆ ดูแบบสบายๆ แต่ว่ามีสไตล์นะคะ ถ้ารู้สึกว่ายาวไปเราทำสั้นขึ้นก็ได้นะคะ แล้วเราก็ผูกกระเป๋าผูกผูกสายโซ่ด้านหลังเอาอืมหรือว่าจะแบบทำสายคู่ก็ได้นะคะ เนี่ยก็ทำสายคู่อย่างเงี้ย แล้วก็สะพายก็ได้ สะพายข้างเอา เก๋ๆ ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะแบบทำเป็น top handle คือถือไปเลย ไหนๆเขาทำถือให้แล้วก็ถือไปเลยนะคะ ถ่ายรูปสวยๆก็ได้ อืม คือ item เนี้ยคือออกงานก็ได้นะ ไปเที่ยวห้างชิคๆก็ได้ แล้วก็แบบงานคุณภาพงานหายากนะคะ คือถ้าได้ ซี ซี Turn Lock มาเนี่ยคือแบบว้าวมากนะ แล้วก็สีเขาแบบไม่เอะอะ มันเป็นสีที่แบบใช้ได้ยาวๆ แต่งตัวง่ายค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำสั้นๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามที่ IG ก้อยก้อยขีดล่าง Chosen Brand นะคะ ชื่อเหมือน YouTube อันนี้เลย หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at Chanel ขีดล่าง Chosen วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ